สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกร
นะ เราก็มาแล้วนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ มานะ เข้ามากันได้ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น กดแชร์แล้ว กดแชร์ออกไปแซ่
ควรเอาคลิปลงไหม
อะไร
คลิปเมื่อวาน เราเอาลง YouTube ไหม
ไม่รู้สิ
โอ้มันมีคนมาก่อนโอ้อีกแล้วอ่ะ
คลิปอะไรอ่ะ
เปล่าคลิปถ่ายกับยักษ์อ่ะ
ก็เอาลงสิเป็นไรไป
เดี๋ยวก่อน พอดีเห็นในยิปซีโอสิริกรนะ ทำไมมันไม่ขึ้นสักทีอ่ะ มันไม่ได้ติดตามไว้อ่ะ
กดแชร์ออกไป
คนละ 9,999 แชร์แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
กดแชร์ออกไปแซ่ นี่ เบอร์อะไรไม่รู้แปลกๆโทรเข้ามาเต็มไปหมดเลย
02 7999ชนะ
บริษัทโทรตาม้
โอ
ไม่รู้
มา
บริษัทอะไรก็ไม่รู้โทรตามเต็มไปหมด
โทรศัพท์อะไรท็อปจะมีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ในนั้นฮะ
ไม่มีมีแต่โทรคอลเซ็นเตอร์นะโทรเข้ามาเบื่อแล้ว
ไม่ท็อปก็ต้องด่าเขาบ้างไม่ใช่ว่าเอาแต่วางหูหนีเขาเขาจะได้รู
วางอะไรห้ลับไปนอนมา <laughs> ตื่นมาจะรู้เรื่อง
ก็เห็นเขาโทรมาทีไรท็อปบอกเล่าให้ฟังว่าท็อปตัดสายทิ้ง
ก็โทรมา
ท็อปก็ต้องมาใช้วาทศิลป์ให้เป็นประโยชน์ แล้วเขาก็อัดวิดีโอคลิปตัวเองไว้เวลาคุยกับเขาอะ
เออ
แล้วเอามา ส่งไปในไอ้นี่อยากดังเดี๋ยวจัดให้ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ซามาเยอะแล้วนะ ข่าว call center ไม่ค่อยมีแล้วนะ ฮะ
อืม
ใช่
อืม
ได้ผลกันบ้างหรือเปล่านะได้ผล กับบางคนนะ โอ้นี่ไม่ฟังอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาโอ้ก็วางอย่างนั้น
อืม มีแต่ญาติโทรมาเต็มไปหมด
ญาติมาทำไม
ไม่รู้
ญาติมาขอไถ่
อืม
มาใครเข้า
ขอยืมหน่อยมาจากไหนไม่รู้ขอเป็นเพื่อนแล้วก็มาขอยืมหน่อย หลังข้อความเนี่ยเฉพาะเดือนเนี่ยเจอไป99 900 9,999 ครั้งแล้วนะอันนี้เรื่องจริง
เอาแล้วสต
จานโอยังรู้เลยนะมา
รีนะคะ
อืม
แชร์แล้วฟ้าการเงินค่ะถ้าจะขอยืมเงินใครตอนนี้จะมีคนให้ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวรอเรื่องเงินนะมาดูการฟ้านะคะ ฟ้าจะขอยืมเงินใครจะให้ไหม
ทำงานดีกว่านะ หาเอาดีกว่าหาเอาเอง
ใครบอกว่าต้องเดินทางลุ
ไปตายเอาดาบหน้า
ยสู้เพื่อทำงานให้ได้เงินมา
ใครบอกไป
ใครไม่ได้พูดเรื่องยืมเงินเลย
ใครบอกไปตายเอาดาบหน้า
อย่าไปพูดอย่างนั้นด้วย เดี๋ยวเขาก็นะ
มี
เอาเป็นว่าถ้าได้งานไหนมันต้องมีเงินแน่นอนค่ะมุกเงินเดือนจะออกก่อนวันที่10ไหมคะแล้วดู3 วัน
ไม่ออกอะ
3 วันยัง เดี๋ยวก่อนนะอันนี้หมายถึงผู้ใหญ่ดีไหมคะ ผู้ใหญ่ให้คุณ
ไม่มันเขาถามว่าก่อนวันที่10วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่29ยังไม่รู้เลย3วันนี้ยังไม่ออกแค่เนี้ยมาดูแค่เนี้ย
เจ้านาย 3 วัน คือเราดู3 วันจริงๆค่ะ
อืม
ถ้าอยากดู10 วัน
มาดูด้านหลังครับนะมีค่าครูครับเริ่มต้นที่คำถามละ100 บาทขึ้นไป นะ เออ กดแชร์ออกไปแซ่
มีหลายคนทักมาแต่ก็ไม่ได้ตกลงว่าจะดูนะคะ
อืม
นอกจากลูกค้าเก่าที่เขาแบบ
รู้จริงๆอะนะ
เขาบอกว่าคือแม่นรู้ว่าอาจารย์แม่นจริงอ่ะเขาจะยอมเสียเงินคำถามมา100
เอออันนี้เรื่องจริงเราเจอบ่อยเจอจนชินแล้วนะ
แล้วเขาไม่ดูให้คำถามเดียวกันด้วยนะเขาดูที5 คำถาม
10 คำถาม
10 คำถามเดียวดูบางทีอย่างน้อยที่สุดก็คือ3 คำถามนะคะ
อืม
ก็คำถามมา100อ่ะก็คิดไป แต่ว่า เอายอมรับเราตลาดบนจริงค่ะ เราดูมานานแล้วนะ21 ปีแล้วสำหรับอาจารย์โอ ในการดูดวงนะคะเป็นอาชีพ
21 ปีนี่เป็นเวลาไม่ใช่น้อย
ไม่เคยนึกเลยนะ ไม่เคยนึกเลยนะว่าเอ้ยเราเริ่มดูดวงตั้งแต่อายุ23เนี่ย อะไร
ฤาษี
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะว่ามัน เราก็คิดว่าอนาคตถ้าเกิดเราแก่ตัวเราอาจจะ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือเพราะตอนเริ่มแรกที่ทำมันก็ต่อแตะต่อแตะไปแล้วพอเป็นอาชีพแล้วมันก็รุ่งเลยอะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วคนไม่อยากใช้เงิน เดี๋ยวคนจะสงสัยว่าอาจารย์เขาทำอะไรนี่คือจับพุงมันเป็นยางยืดเกงเป็นยางยืดแล้วมัน
เจ็บ
ไม่ใช่มันไอ้นี่ มันรัดพุงมันใหญ่มากพุงนี่ไม่กล้าใส่ชุดแสกเลยรู้ป่ะ โอ้เคยใส่ชุดแสกไปเดินห้างนะ มีแต่คนมองหน้าโอ้แล้วมองพุงโอ้เขาคงเข้าใจว่าโอ้ท้อง เลยไม่กล้าใส่ออกไปอีกเลยกลัวใครเข้าใจผิด เกิดมาก็ไม่เคยท้องกับเขาสักที
มาจนป่านนี้แล้ว
อ่ะเริ่มๆยังถามได้อยู่นะไม่ใช่ฟังอาจารย์เมาส์มอย มาเร็วถามได้นะคะ อ่ะบอกกติกาเขาไป
กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
เราให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่น คำถาม กดไลค์กดแชร์เพียงคนละ
9,099 แชร์เพียงเท่านั้น
9,999 แชร์
นะ
คุณไอซ์ค่ะคนที่ชอบคิดยังไงกับเราคะ คนที่ชอบคิดยังไงกับเราคะไอซ์
ดีมีเมตตามหานิยม
เขาอยากคบเราไปนานๆนะคะ
ก็คุยกันซิ ก็คุณไปชอบเขาคุณก็ต้องไปบอกเขาสิว่าดักมาหลายวันแล้ว ไม่ทันสักทีหนึ่ง
แต่ว่าความรู้สึกแค่3วันนี้เท่านั้นนะคะ ความคิดแค่3วันนี้เท่านั้น เพราะดู3วันเรื่องนี้จะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนนะเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นค่ะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอ
สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
ได้ที่ Facebook โอเซเรกรอาภิรัตน์โอเซเรกรอาภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID ไลน์โอเซเร15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้มทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูป เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับ
เรืออาจารย์ทำมาจะต่อนะคะเขาบอกว่าบอกแล้วแต่เขาปฏิเสธ
นั่นไงบอกแล้ว
ยังเด็กอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไงอายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่พร้อมหลายสิบอย่างนะ
เพราะว่าไพ่อาจารย์เห็นไพ่อาจารย์รู้เลยอ่ะ ไพ่บอกว่าเขาอยากคบคุณไปนานๆค่ะอยากเป็นเพื่อนคุณไปนานๆหรือเปล่า เพราะว่าเป็นแฟนอาจจะเลิกกันเร็วอะไรอย่างเงี้ย คือไพ่อะบอกไงเนี่ย คืออยากคบไปนานๆนะหมายถึงแบบ อาจจะอยากเป็นเพื่อนกันไปนานๆมั้งอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์นึกเลยนะแต่อาจารย์ไม่ได้พูดออกมา อยากคบไปนานๆอยากแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันไปนานๆเพราะว่าบางคนเขาคิดใช่ไหมว่าถ้าเกิดเป็นแฟนแล้วอาจจะแบบว่าเลิกกันเร็วอะไรเงี้ยแต่ก็มีหลายคนที่แบบว่า
คือ
อะไรอ่ะ อ๋อเรื่องเกี่ยวกับโควิดขึ้นเด้งขึ้นมา
โควิดกำลังรุนแรง ฝีดาษลิงบุกโลก
อู้ไม่กลัวเรามีฝีแล้วนี่ เห็นไหม
รู้สึกว่าฝีดาษมาจากรักร่วมเพศกับเพศที่ 99
นี่ ใช่ เขาต้องไปร่วมเพศกันถึงจะติดใช่ไหม ของเรานี่ไม่ได้ร่วมอะไรเลย
นะ
หมายถึงว่าคนอื่น
คนละ99แชร์ เร็วแซ่ แล้วไหนดูเวลาก่อนเวลาใกล้จะหมดแล้วโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานก็ได้บอกกับทุกคนไปแล้ว
อะไรเป็นอะไร ก็จะบอกแค่ว่า คือฝีดาษลิงมันต้อง ร่วมเพศกันถึงจะ ติดได้
ดวบนะดวบ
แต่ของเราไม่ได้ร่วมหมายถึงว่าคนอื่นแต่อาจารย์อะร่วมหมายถึงร่วมทำไลฟ์สดเลยด้วยกันอะไรอย่างนี้
ไม่ คือมันต้องเป็นเพศที่99นะ
ไม่
มันต้องเป็นเพศเขาบอกว่าอะไรเป็นเสือใบเมื่อเช้านี้ตามที่ดูนะเป็นหนึ่งเสือใบเป็นสองคือเป็นเพศแบบเพศชายด้วยกัน
อ่า ใช่ใช่ด้วยกัน
แล้วเพศที่สามเพศผู้หญิงด้วยกัน
ไม่ใช่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายเหรอ
ไม่ใช่เข
แล้วผู้หญิงผู้ชายไม่ติดเหรอ
าว่าติดนะแต่ว่าคือส่วนใหญ่แล้วเขาบอกว่ามันไปได้สองเพศคือเพศที่หนึ่งคือเพศชายด้วยกัน
ตัวอะไรอ่ะแมงมุมอ่ะตรงพานน่ะเห็นป่ะ
ขยุมหลังคาลุยเข้าไป
นั่นน่ะ โอ้ว่าตรงตั้งไพ่ตรงเนี้ยมันน่าจะมีตัวอะไรมาทำรังบ้างเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ
แมงมุม
หรือทำความสะอาดบ้างดีไหม
จานโอลุยเลย
ตั้งไว้ทุกวันเลยเนี่ย
จานโอลุย
ไพ่อ่ะ
เร็ว
เดี๋ยวปลวกมากินขึ้นมา
ปล่อยมันเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นบ้างมั้ง
ถ้าปวกกินซื้อโต๊ะเหล็กใหม่เลยดีดีขึ้นไปละ
ไม่หมายถึงไพ่มัน